ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เจอกันวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่ะ เราเจอกันวันนี้นะคะ ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตลาดนาอินนะคะ ก็ช่วงหลังก็จะเริ่มเลื่อนเข้ามานะคะเถิบเข้ามาอีกนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเข้าไวนะคะ ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ หรือว่าอาจจะใกล้เทศกาลสงกรานต์ก็ได้นะคะ ก็เลยเถิบเข้ามานะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าหลังจากสงกรานต์แล้วก็ยังจะคงเป็นวันพฤหัสหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหญิงน้อยก็จะอัปเดตมาให้ดูนะคะ ว่าตลาดจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพ